ไปพื้นที่เจ้าไปเมื่ออะไรมา ไปเมื่อกี้นี่เอง เพราะว่ามันไม่ได้ไกล กรมสรรพากรกับบ้านไอ้ไก่ตาฟาง ถนนกำแพงเพชรอะ ประมาณ 3 กิโลฝ่า ไม่ไกลกันนะครับนะ ไม่ไกลกันผมลงไปแล้วครับ ผมลงไปแล้ว ผมไปดูมาพื้นที่มาแล้ว แล้วผมได้เห็นอะไรบางอย่าง ที่มันไม่ถูกต้อง นะครับ เอาเป็นว่าผมมีหลักฐานแล้วกัน เอาเป็นว่า FC ครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับนะ ไก่ตาฟาง กูเห็นสภาพมึงเมื่อกี้เนี้ยนะครับ กูแวะไปหามึงมา มึงเห็นกูใช่ป่ะ มึงเห็นกูใช่ไหม กูอยากฝากบอกมึงนะไก่ตาฟาง นะครับ เยอะไหมครับ ไม่เยอะแล้วครับ มันเป็นพื้นที่ไม่ใหญ่ ผมไปดูพื้นที่มาแล้วว่าทำไมไม่ซื้อม้าลายมานะครับ ผมไม่อยากลงอะผมก็จะลงไปอยู่แต่กลัวมันตบเอา <laughs> ก็เลยไม่ลงอ่ะมันไม่อยากจะไปเดี๋ยวจะหาว่าเราไปคุกคามเขาไม่เอา เราไม่อยากไปคุกคาม เราไม่อยากไปอะไรนะครับ เดี๋ยวมันจะเป็นการที่เราไปคุกคามเขา ประกาศไปถึงไอ้ไก่ตาฟาง พร้อมยังครับ มึงก็ไม่รอด เร็วๆนี้ผมจะร้องเรียนไก่ตาฟาง ดูไว้ครับ วันนี้ไอ้ขาหมูลงพื้นที่ ไปที่ร้านของไก่ตาฟางได้เห็นอะไรผิดแปลก นะครับ เดี๋ยวเจอกันครับไก่ตาฟางกฎระเบียบเขามีอยู่ กฎระเบียบเขามีอยู่ แต่ร้านไก่ตาฟางทำผิดกฎระเบียบ เร็วๆนี้ ผมจะไปร้องเรียนไก่ตาฟาง2เรื่อง แต่ขออุบไปก่อนร้องเรียนอะไรเดี๋ยวมันแก้ไข แต่เก็บภาพเก็บหลักฐานไว้แล้ว เก็บภาพเก็บหลักฐานไว้แล้วกฎระเบียบในพื้นที่ตรงนั้นเขาให้ทำอย่างไร มึงก็รู้อยู่แก่ใจ นะ กูไม่เล่นอีดำหรอกคนเดียวกูจะเล่นมึงด้วย พี่อ้อสวัสดีครับจุจุโอเคครับ ครับพี่อ้อ ผมเล่นแน่นอนพี่อ้อครับผมเล่นไก่ตาฟางแน่นอน มึงไปฟ้องผู้ช่วยจอร์จ ใช่ไหมได้ มึงไปฟ้องผู้ช่วยจอร์จมึงไปฟ้องลูกพี่กูจระเข้ งานนี้ไก่ตาฟางเจอกับกูเต็มระบบและบ้านมึงกับบ้านกู10 กิโลห่างกัน ที่ผมอยู่กับบ้านมันอยู่ขึ้นทางด่วน9 กิโลจุด5ครับไปลงถนนกำแพงโศก ก็ถึงร้านมาแล้ว มึงฟ้องผู้ช่วยจอร์จ กูจะร้องมึง2เรื่องมึงใจเย็น มึงใจเย็น มึงจะฟ้องจระเข้ฟ้องลูกพี่กูไม่ได้มึงจะฟ้องลูกพี่กูได้ยังไง ลูกพี่กูเป็นอวตาร จริงป่ะ เอาแล้วครับงานนี้สนุก หนึ่ง เดี๋ยวผมเปิดให้แล้วกันเรื่องหนึ่งแต่อีกเรื่องขออุบไว้ก่อน อ่ะไม่เปิดดีฝ่าเงียบไว้ก่อน ไม่เปิด เดี๋ยวมันรู้ตัว นะ สองเรื่องครับที่ผมจะร้องไก่ตาฟาง นะอย่าลืมที่ว่าพี่เป็นนักร้อง การมึงฟ้องผู้ช่วยจอร์จได้ กูก็ร้องเรียนมึงได้ นะไอ้ไก่ตาฟาง อ๋อไก่ตาบอดอะโอเค ไอ้ไก่ตาบอดในทานเรื่องนี้ย้ำนะครับเป็นเพียงแค่นิทานนะครับ เจอผมเต็มคาราเบล มึงเจอกูเต็มคาราเบล นะไก่ตาบอด ในนิทานเรื่องนี้ เอาดิครับมึงฟ้องเลยเดี๋ยวมันครับงานนี้มันครับพี่ละกาใครเข้ามากดไลค์ผมด้วยครับผมไลค์สัก40 นาทีครับเจ๊น้อยสวัสดีครับ โอ้โหเดือดร้อนพวกเราอีกต้องไปหาชาละวันไม่รู้จะเอาเงิน จะเอาจากบึงมอเพชรเดี๋ยวผมต้องไปเดือดร้อนครับพี่พิจิตรนู่นน่ะต้องไปหาชาละวันนะครับแหกมาเลยคุทีแหกแน่นอนครับผมเห็นแล้วครับผมเห็นช่องทางที่จะเอาผิดมันได้แล้วผมเห็นแล้วอยากกูลามปามไปถึงผัวใหม่ด้วยดำ นะมึง กูลามปามไปถึงผัวใหม่มึงด้วย มึงฟ้องผู้ช่วยจอร์จ ผู้ช่วยจอร์จ กูจะร้องเรียนมึง2ตัว กูจะร้องเรียนมึงไอ้ไก่ตาฟาง นะ นะครับ พี่อุไรสุขมาครับคุณทีเล่นทั้งทีต้องเล่นให้ทุกระบบแล้วจะไปอยู่ที่ทางตันครับทุกคน ไปสุดซอยครับผมไปแน่นอนทีครับแม่ผมไปแน่นอนอ้าวน้อง13จ่าพี่ไม่เคยรู้ค่ะชื่อว่าน้องรู้ดีว่าอยู่ข้างบ้านน้องแมนบอค่ะน้องขา ผมไปเห็นร้านแล้วก็ทำผิดระเบียบกันก็เก็บหลักฐานไปแล้วแหละแล้วก็ผมได้เห็นหลักฐานอะไรบางอย่าง นะครับได้เห็นหลักฐานอะไรบางอย่างแล้วก็งานนี้ผมไปแน่นอน ผมร้องแน่นอนครับเร็วๆนี้นะครับนะใกล้ๆด้วยครับโอ้โหมันครับร้องแถวนี้มันเลย เข้าทางกูเลยแล้วมึงเข้าทางกูเลยไก่ตาบอด กูไม่ยอมหรอกมึงจะมามึงทำอย่างนี้ไม่ได้มึงจะไปฟ้องผู้ช่วยจอร์จก็ฟ้องไปอ่ะมึงคิดว่ามึงอยากจะสนุกถ้ามึงคิดว่ามึงอยากจะเข้ามาอยู่ในโครง ในการฟ้องกันในการอะไรกันมา ช่องมึงก็มีนี่ไอ้ไก่ตาบอดจริงป่ะช่องมีนี่ นะ ใช่ปะ ช่องมึงก็มีนี่นะครับมึงก็ออกมาเล่นเลยโธ่เห็นปะมึงจะไปกลัวทำไม นะครับวันนี้ผมไม่เห็นหน้ามันนะครับผมไม่เห็นหน้ามันนะครับพี่หนึ่งสวัสดีครับพี่หนึ่งมาแล้วไอ้มีผมมาแล้ว พี่หนึ่งสามารถลบได้เลยนะพี่หนึ่งใครเข้ามาที่นั่นพี่หนึ่งสามารถลบได้เลยนะคอมเมนต์ที่มันมาไม่สุภาพนะครับ ก็เดี๋ยวเจอผมครับไก่ตาฟางผมจัดแน่นอนนะครับ นะไก่ตาบอดดีกว่านะครับชื่อแม่งเยอะเรียกยากมากเลย นะ เพราะฉะนั้นสิครับวันนี้นะครับสิ่งที่ผู้ช่วยจอร์จเนี่ยจะต้องโดนเนี่ยผู้ช่วยจอร์จก็ต้องเดินทางมาที่นครบาล นะครับเดินทางมาให้ปากคำนะครับหรือไม่ต้องเดินทางมาก็ได้ ส่งเรื่องไปสอบสวนไปสอบที่สผอ.กกบาลก็ได้หรือพื้นที่ก็ได้ก็แล้วแต่ ผมเชื่อว่างานนี้นะครับนะมีผู้ใหญ่นะครับช่วยนะครับช่วยผู้ช่วยจอร์จแน่นอนในการที่ผู้ช่วยจอร์จจะถูกฟ้องในครั้งนี้นะครับแต่ว่าไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรในเมื่อไก่ตาฟางนะครับนะ จะลงมาเล่นเรื่องนี้เดี๋ยวผมจัดให้ นะเดี๋ยวผมจัดให้นะครับ เรามีทีมงานสายลับประกบไว้แล้วนะครับนะทั้งวินมอเตอร์ไซค์ทั้งแท็กซี่ ไม่ต้องกลัวนะได้เบอร์วินได้อะไรมาแล้วไม่ต้องกลัวนะเรามีทีมงานประกบไว้หมดแหละ มึงทำอะไรไว้นะครับไอ้ไก่ตาบอดมึงทำอะไรไว้มึงรู้ตัว เดี๋ยวเจอกันครับเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวจัดให้ไก่ตาบอดเต็มระบบแน่นอนไก่ตาบอดไม่ต้องกลัวใครอยู่ใกล้อีดำบรรลัยทุกคน นะครับพี่สมชายสวัสดีครับพี่นิตยาชอบสวัสดีครับใครอยู่ใกล้อีดำบรรลัยทุกคนผมต้องนำเรียนตามนี้ นะครับผมต้องนำเรียนตามนี้ใครอยู่ใกล้อีดำ เดือดร้อนหมด นะครับแล้วกูจะเผยไต่ให้มึง นะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วได้ชื่อนามสกุลมึงมาแล้ว นะ กูได้ชื่อนามสกุลมึงมาแล้ว กูขอเวลามึงแป๊บเดียวไก่ตาบอด มึงนี่ตาบอดจริงๆที่ไปเอาอีดำแจ๊ะมึงอยู่ใกล้อีดำแจ๊ะบรรลัยทุกตัว ผมไม่บอกแล้วกันว่าร้องอะไรเดี๋ยวอีบานเอาไปบิดอีก นะ เดี๋ยวอีบานเอาไปบิดอีกผมไม่ขอพูดแล้วกันว่าร้องอะไรเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะเดี๋ยวผมจะทำให้ดู นะ นะครับ ทำอะไรไว้ อย่าคิดว่าไม่รู้ไก่ตาบอด นะครับอย่าคิดว่าไม่รู้ว่ามึงทำอะไรไว้ไอ้เหี้ยมึงทำงี้ได้ไงยาต้อยสวัสดีครับ นะครับ ใช่ครับอยากดันก็จัดให้ คนหนองพอกเป็นกำลังใจเด้อพี่จุธามาสวัสดีครับ คืออย่างนี้สิครับคนน่ะนะครับ คนน่ะ ในเมื่อมึงออกมาจะปกป้องเมียมึงใช่ไหม ไก่ตาบอด ออกมาจะปกป้องเมียมึงใช่ไหม ปกป้องอีดำแจ๊ะใช่ไหม ได้ จัดให้ มึงเสียหายตรงไหนกูถามก่อน นิทานครับนิทานนะ ไก่ตาบอดนี่เป็นตัวละครในนิทาน แล้วก็ไก่ตาฟางนี่เป็นตัวละครในนิทานนะครับ กูถามว่ามึงเสียหายตรงไหนก่อน กูไม่เห็นจระเข้โพสต์กูไม่เห็นเสียหายตรงไหนเลย มึงเสียหายตรงไหน แม่แม่ครับ ดันไลฟ์หน่อยครับ พี่ลาวันสวัสดีครับ ผมถามแม่แม่เลยว่าเสียหายตรงไหนครับ เนี่ย นะ ผมถามว่าเสียหายตรงไหนครับจระเข้เอาไปโพสต์เสียหายตรงไหนอะจริงป่ะเออ ถ้ามึงไม่ได้เป็นชู้กัน มึงจะไปกลัวทำไม นี่คืออาการของคนดิ้นป้าบุหลันมาฟังนะบุหลันมาฟัง เดี๋ยวกูจะร้องให้ด้วยนะกูจะร้องลูกเขยมึงด้วยเดี๋ยวกูจะเล่นลูกเขยมึงด้วยเข้าใจปะงานนี้ผมไปสุดแน่นอน วันนี้นะครับ ผมลงพื้นที่ไปผมไม่อยากทำคลิปไม่อยากอะไร เพราะว่า นะเอาเป็นว่าผม